Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight News โซเชียลเดือด ผุดแฮชแท็ก กกต.เป็นอะไร เหตุยังไม่ได้รับรองชัชชาติเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร จากกรณีคณะกรรมการการเลือกตั้งยังไม่พิจารณาประกาศรับรองผลการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ซึ่งนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้สมัครหมายเลข 8 ในนามอิสระได้รับคะแนนสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งด้วยคะแนน 1,386,215 คะแนน ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกกต.อย่างดุเดือดในโลกออนไลน์ ซึ่งในทวิตเตอร์ได้มีแฮชแท็ก กกต.เป็น…อะไรขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเทรนด์ทวิตเตอร์ประเทศไทย อย่างไรก็ตามทางกกต.ได้ออกมาชี้แจงว่าไม่ได้ยื้อเวลาหรือกลั่นแกล้งนายชัชชาติสิทธิพันธุ์ที่ได้รับเลือกตั้งมาด้วยคะแนน 1,386,215 คะแนน แต่ต้องพิจารณาให้รอบคอบ ซึ่งผู้ใช้ทวิตเตอร์ส่วนใหญ่ไม่พอใจที่กกต.ยังไม่รับรองนายชัชชาติเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทั้งที่นายชัชชาติได้คะแนนการเลือกตั้งมากกว่า 1,300,000 คะแนนเสียง อีกทั้งยังมองว่ากกต.ดึงเวลาการรับรองผลเป็นเพราะเรื่องป้ายหาเสียงที่มีการร้องเรียน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ